สวัสดีครับ ผมนาย Thanom Chatchawan สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้จะมานำเสนอรายงานวิจัยสหกิจศึกษา เรื่องระบบตรวจสอบระยะเวลาประกันสินค้านะครับ ครับ ข้อมูลทั่วไปของสถานประกอบการนะครับ บริษัท ไท อคิเทค ประกอบธุรกิจงานวิศวะ และการให้คำปรึกษาทางเทคนิค บริการที่เกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศ ผลิตภัณฑ์สำหรับสถานศึกษา ผลิตภัณฑ์สำหรับหน่วยงาน ผลิตภัณฑ์สำหรับสถานพยาบาล เกี่ยวกับความปลอดภัย ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน ปรับปรุงโครงสร้างเครือข่าย และพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ ครับ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ เนื่องจากบริษัทประสบปัญหาในการจัดการข้อมูลสินค้าที่อยู่ในระยะประกันและหมดสินค้า ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการให้บริการหลังการขายนะครับ ปัญหานี้ส่งผลกระทบให้เกิดความยุ่งยากในการติดตามสถาสถานะประกันสินค้า รวมถึงอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการบริหารจัดการข้อมูลให้แก่ลูกค้านะครับ แก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ ผู้จัดทำจึงได้มีแนวคิดในการจัดทำระบบตรวจสอบระยะประกันสินค้านะครับ ให้มีความแม่นยำมากขึ้น และระบบนี้จะช่วยให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบระยะเวลาและประกันสินค้าผ่านทางการสแกน คิว อาร์ Code ที่สร้างขึ้นเฉพาะสำหรับสินค้าแต่ละรายการได้ครับ ครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบในการทำงานและกระบวนการการตรวจสอบระยะเวลาประกันสินค้านะครับ สอง เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพความแม่นยำในการตรวจสอบระยะเวลาประกันสินค้าครับ สาม เพื่อลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นจากการตรวจสอบระยะประกันสินค้าด้วยวิธีการแบบเดิมครับ ครับ ระบบงานเดิมนะครับ ก็จะเป็นการสอบถามลูกค้าทำพนักงานทำการค้นหาแล้วก็ค้นหาผ่านไฟล์ Excel อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้ครับ ระระบบงานใหม่จะเป็น สามารถดูรายละเอียดผ่านเว็บไซต์ที่พัฒนาขึ้นได้แล้วครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเช็คเองได้ด้วยครับ ครับ วิธีการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทว่ามีปัญหาในด้านใดและจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการติดตามสถานะและการบริหารจัดการข้อมูลครับผม สอง ออกแบบระบบตรวจสอบสินค้า ระยะเวลาประกันสินค้า วางแผนการแบ่งงานของแต่ละบุคคล ทั้งออกแบบการทำงานส่วนต่างๆ ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านครับ สาม ทดสอบระบบระยะเวลาประกันสินค้า พัฒนาเว็บไซต์ รวมถึงรวบรวมปัญหาและ ติดตามข้อมูลความต้องการของการใช้งาน พร้อมทั้งทดสอบเพื่อให้สามารถใช้งานได้จริงและตรวจสอบข้อผิดพลาดของเว็บไซต์ที่พัฒนาขึ้นและประเมินผลตามการใช้งานจริง สี่ ปรับปรุงระบบระยะเวลาประกันสินค้า ปรับปรุงเว็บไซต์ที่ได้มีการประเมินผลและทั้งที่พร้อมแก้ไขข้อผิดพลาดในการทำงานให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ตัวอย่างผลงานครับ เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินโครงการนะครับ ซอฟต์แวร์ หนึ่ง โปรแกรม Visual Studio Code สอง โปรแกรม เอส คิว แอล Workbench สาม โปรแกรม GitHub Desktop สี่ โปรแกรม Figma ภาษาที่ใช้ หนึ่ง JavaScript สอง เอส คิว แอล สาม Node.js ครับ ครับ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ ผลจากการประเมินความพึงพอใจ จากกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงจำนวน ห้า ท่านนะครับ ด้านการออกแบบ สี่จุดสองเจ็ด ด้านความสามารถของระบบ สี่จุดสี่เจ็ด สาม ด้านความถูกต้อง สี่จุดแปดเจ็ด สี่ ด้านเนื้อหา ห้า ห้า ด้านความปลอดภัย สี่จุดเจ็ดสาม ครับ สรุปเปรียบเทียบนะครับ ระบบงานใหม่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระบบงานเดิม สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบบงานใหม่ช่วยลดข้อผิดพลาดในการตรวจสอบน้อยลงกว่าเดิม สิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ